สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่ใช้งานเพื่อทำการ ช่วยปรับ frame rate นะครับในตัวเกมนะครับ เพื่อให้ตัวเกมเนี่ยมีการประมวลผลน้อยลงนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ ควบคุมการใช้พลังงานของเกมต่างๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้ว กับโปรแกรมที่ชื่อว่า GL2 นะครับ แต่ว่าตัว GL2 นะมันเป็นแอปที่เสียตังค์แล้วก็ ใช้สำหรับคนที่รูทเครื่องเท่านั้นนะครับ แต่ตัวโปรแกรมที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่สามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ว่าจะใช้งานได้เฉพาะโทรศัพท์ Samsung เท่านั้นนะครับ มากันเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Galaxy App นะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ Samsung นะครับ จะมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะครับ ติดเครื่องมานะครับ Galaxy App นะครับ ถ้าเป็น ROM 0นะครับ ถ้าใช้ ROM โมก็ไป อาจจะไปดาวน์โหลดเพิ่มมา APK ไฟล์มานะครับตอนนี้เดี๋ยว search คำว่านะครับ ตัวโปรแกรมมาก่อนนะครับ โปรแกรมจะชื่อว่าเกมนะครับ Tuner ย้ำอีกครั้งครับ โปรแกรมนี้หาได้จากใน Galaxy App เท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวโปรแกรมตัวนี้อยู่ใน Play Store นะครับของ Google นะครับ ต้องโหลดจากGalaxy App เท่านั้นนะครับ แล้วคือถ้าเรามีโปรแกรม Galaxy App ในเครื่องแล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกอินเข้าไปด้วย User ของ Samsung นะครับ ถ้ายังไม่เคยสมัครก็ไปสมัครกับเว็บ Samsung มานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ลงได้เฉพาะโทรศัพท์ Samsung นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ ก็คือลักษณะตัวแอปตัวนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่ทำให้ ตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีการทำงานนะครับ เย็นลงนะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถไปทำการปรับ frame rate ต่างๆของตัวเกมนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าโทรศัพท์ของเราเนี่ยเป็นสเปคสูงๆอยู่แล้วนะครับ คือถ้า มันใช้ frame rate เยอะเกินไปนะครับ บางทีมันก็ประมวลผลเยอะมากนะครับ ซึ่งบางทีถ้าเราปรับ frame rate ลงมานิดนึงเช่นจาก 60 เหลือ 30 อย่างเงี้ยสำหรับบางเกมนะครับ มันก็ไม่ได้สังเกตความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างที่เราเล่นอะไรมากมาย แต่ว่ามันจะช่วยให้ประหยัดพลังงานไปได้เยอะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานของตัวเกม ซึ่งตรงนี้ก็จะ สนับสนุนอุปกรณ์หลักๆก็เป็นพวกอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ Note 4 Note 5 S7 S7 Edge นะครับ S6 นะครับS5 Tab Note Pro ประมาณนี้นะครับ ก็คือรุ่นที่ ไม่ได้เขียนอยู่ในรายการนี้ก็ คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ สามารถโหลดไปใช้ได้ฟรีนะครับผมกดติดตั้งไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับนี่เครื่องผมลงไว้แค่2เกมครับ Clash of Clans กับ Pokemon Go นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด ปัจจุบันเข้ามานะครับก็คือโหมด สมดุลนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับเราก็คลิกมาที่โหมดนะครับอยู่ตรงแถบทางด้านขวาเนี่ยนะครับตอนแรกเราเข้ามามันจะอยู่ที่แท็บเกมนะครับก็คือจะโชว์ว่าในเครื่องของเรานะครับประกอบไปด้วยลงเกมอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้โหมดอะไรอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะมีนะครับโหมดคุณภาพสูงสุดก็คือ โหมดไอ้ที่ ก่อนที่จะใช้โปรแกรมเนี่ยแหละครับก็คือเกมมันลงมาปกติก็คือใช้เต็มประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ frame rate ก็60นะครับก็คือจะใช้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับถ้าสมดุลก็คือก็ ไอตัวความเร็วของเกมอาจจะลดลงนิดนึงนะครับ frame rate ยังเท่าเดิมอยู่นะครับยังเป็น60เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะประหยัดพลังงานก็ระดับที่1ก็สีเหลืองเนี่ยเห็นไหมครับสำหรับพลังงานระดับสมดุลนะครับ การใช้แบตเตอรี่ก็จะช่วยประหยัดลงได้มากนะครับแล้วก็ลด frame rate ของตัวเกม เหลือ30นะครับอันนี้ก็ประหยัดสูงสุดนะครับสีออกส้มๆเนี่ยนะครับ แต่อันนี้ อาจจะทำให้เกมกระตุกได้นะครับก็ไปลองใช้ดูนะครับสำหรับบางเกมที่มันไม่ได้มีการเคลื่อนไหวหรือว่า ภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงๆมากนะครับ โหมด smart นะคะก็เป็นการเลือกใช้ให้ ตัวโปรแกรมเนี่ยทำการปรับ คุณภาพการแสดงผลนะครับตามระดับแบตเตอรี่ของเราก็น่าจะประมาณว่าถ้าแบตเรา เปอร์เซ็นต์สูงๆอยู่นะครับ 80-90% เนี่ยก็คือใช้ประสิทธิภาพสูงสุดแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 50% 30% อะไรประมาณนี้ก็อาจจะปรับ frame rate ของเกมนะครับแล้วก็ความเร็วของเกมลดลงนะครับ แล้วก็ไอโหมดที่เป็นกำหนดเองนี่ก็น่าจะไว้สำหรับแยกเกมไปนะครับว่าแต่ละ เกมเนี่ยจะใช้โหมดอะไรซึ่งเราก็สามารถทำการปรับได้นะครับโดยกดที่รูปเฟืองนะครับเมื่อกี้ผมกดที่รูปเฟืองของเกม Clash of Clans นะครับก็จะเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถทำการปรับ ตรงนี้ได้สามารถเลือกคุณภาพพื้นผิวนะครับปรับความสว่างอะไรได้หมดนะครับก็สามารถแยกเกมได้นะครับ ไม่ต้องใช้ค่าเดียวกันไปควบคุมกับทุกเกมนะครับ อันนี้ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการปรับ frame rate อย่างเดียวนะครับ เป็น custom มานะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูอันนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้นะครับ การประหยัดพลังงานอย่างสมดุลนะครับกดที่ใช้ไปนะครับ เขาก็บอกว่าให้ปิดทุกเกมที่เปิดอยู่ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไว้อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ลองแท็บกลับมาดูที่แท็บเกมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโหมดปัจจุบันก็จะเปลี่ยนเป็นตามที่เราต้องการ ทีนี้เวลาที่เราจะเล่นเกมนะครับ เราต้องมากดเริ่ม ที่ตัวแอปพลิเคชัน Game Tuner นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกดที่ตัวเกมตรงๆนะครับ ที่อยู่ที่หน้าจอเรา มันก็จะไม่ผ่านการ ทำงานของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมากด ที่ตัว แอปนี้นะครับ ก็คือเปิดแอป Game Tuner ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มากดเริ่มเกมที่นี่ นะครับ ผมกดเริ่มเกมดู เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับว่ามัน กระตุกไหมนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็น่าจะประมาณ 60 นะครับ frame rate 60 ตอนนี้ผมปรับเป็นแบบสมดุลเนี่ยมันก็ ลด frame rate ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าอย่างเกม Clash of Clans เนี่ยก็คือ frame rate มันอาจจะไม่ได้สูงมากอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้แต่ละเกมเราก็ต้องไป ลองปรับดูนะครับ ก็เท่าที่สังเกตก็เกมก็ไม่ได้แหลกลงเท่าไหร่นะครับ ก็คล้ายๆกับตอนที่ frame rate มันประมาณ 60 อยู่เลยนะครับ แทบไม่สังเกตความแตกต่างได้ ก็สำหรับ Clash of Clans ถ้าปรับเป็นระดับ พลังงานแบบสมดุลก็ไม่แหลกนะครับ ส่วนเกมอื่นก็เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เพราะอย่างตอนนี้ผมอยู่ในบ้านก็เปิดโปรแกรมโกมันก็คง ไม่สามารถ วัดผลอะไรได้อยู่แล้วก็คือลงเกมไว้แค่2เกมด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าเรามีโหมดอะไรได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้แอปพลิเคชันตัวนี้นอกจากใช้กับเกมแล้ว ก็สามารถเอาไปใช้ปรับกับตัวแอปตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ก็จะมี2แท็บนะครับ ถูกควบคุมนะครับ กับไม่ถูกควบคุม นี่ก็คือเป็นแอปตัวอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าแอปตัวไหนที่มันมีการ เคลื่อนไหวของหน้าจอนะครับ คล้ายๆของเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราก็อาจจะไปลองใช้ปรับได้นะครับ ปรับ frame rate มันลดลงหรือว่าปรับการแสดงผลนะครับ ให้มันน้อยลงก็อาจจะช่วยประหยัดแบตได้นะครับอย่าง จะดูว่า แอปไหนที่มีการ แสดงผล สมมุติ YouTube นะครับ YouTube เราก็สามารถมาทำการปรับ ปรับก็เนี่ยปรับมันจะปรับได้น้อยกว่าเกมหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นความเร็วในการแสดงผลนะครับ เดี๋ยวลองปรับที่ 75% นะครับ แล้วเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเปิด คลิปดูนะครับว่ากระตุกไหมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่กระตุกนะครับ เพราะนี่ขนาดปรับความเร็วของการแสดงผลลงไป 25% นะครับเหลือแค่ 75 ก็ยังไม่มีการกระตุกของวิดีโอแต่อย่างใดนะครับ ก็เพื่อนก็ลองใช้แอปนี้นะครับ ไปช่วย ทำการปรับตัวเกมของเรานะครับ กับตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เช่นพวก แอปที่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ครับ ก็คิดว่าแอปตัวนี้ก็น่าจะช่วย ทำให้เราสามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกวิธีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์ Samsung เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าโหลดจากใน Galaxy App นะครับของ Samsung นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมแล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ